จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้าม น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพอน พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุน
ถึงความกตัญญูกตเวทิตา เพื่อจะยกย่องเกียรติของหลวงพ่อท่าน ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคมตลอดไป สำหรับท่านที่มีศรัทธาจะร่วมบุญสร้างมณฑปเกียรติหลวงพ่อเขียนก็จะมีเหรียญ 12 ราศีของหลวงพ่อเขียน มีขนาดนี้ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง ขนาดนี้ เป็นให้เราทั้งหลายได้เป็นที่ระลึกในการมาร่วมบุญในการครั้งนี้และครั้งต่อๆ ไป
โด่งดังทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะรูปเหรียญหลวงปู่สวง ทุกเหรียญก็จะมีจีวรหลวงปู่ติดอยู่ด้านหลังเหรียญด้วย ครบรอบ 16 ปี ฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาด้วยมวลสารที่ดีมาก และก็จำนวนจำกัด หลวงปู่สวงได้ละสังขารแล้ว 16 ปี รวม 16 ปี 5,844 วัน การสร้างเหรียญรุ่นครบรอบ 16 ปีนี้ จึงสร้างจำนวน 5,844 องค์ สำหรับมวลสารที่นำมาสร้าง 1. พญาเหล็กเพชรดำ พญาเหล็กเพชรดำนี้เป็นธาตุ ของความเข้มแข็ง ที่ สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ 2. เหล็กไหลวัชรธาตุ 3. เหล็กไหลช่อ ทิพย์เงินยวง เหล็กไหลนี้เป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ 4. กำไลเทวรูปที่ทำจากสำริด นำมาจากประเทศกัมพูชา 5. กระดิ่งช้าง เป็นศาสตร์ของโบราณ ที่เอามาหลอมรวม เป็น